สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ก็จะไปทำ ข้าวนะครับ เป็นปลานิลเผานะครับเพื่อนๆ ก็เราก็ก่อไฟนะครับอันดับแรก ไฟให้ติดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างทำความสะอาดตัวปลานะครับเพื่อนๆ เตรียมรากผักชี ใบมะกรูด ใบตะไคร้นะครับ ใส่ไปในปลานะครับเพื่อนๆ เมื่อไฟได้ที่แล้ว เราก็นำตะแกรง มาใส่ นะครับ แล้วก็นำปลาลงไปนะครับเพื่อนๆ เราก็จะ ใช้ไฟกลางๆนะครับ ก็ หลังจากนั้นเราก็จะพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็ สภาพก็ใกล้สุกแล้วครับเพื่อนๆ ใกล้จะได้กินแล้วนะครับเพื่อนๆ จะนำมา เตรียมใส่จานนะครับเพื่อนๆ จานนะครับ หน้าตาก็ ครับ น้ำพริกก็ไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากนะครับ มีน้ำปลาพริกป่น น้ำมะนาว น้ำตาลนะครับ ผักก็มี ต้นหอมผักชีนะครับ เพื่อนๆ แบบง่ายๆครับเพื่อนๆ ก็มากินปลาเผาด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ ทุกๆคนครับ